ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
อาม ชุติมาโผล่คอมเมนต์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างออกมาเคลียร์ดราม่าของตนเอง ระหว่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับเก้าเกริกพล โดยหลังจากที่เจนนี่นั้นได้ออกมาเคลียร์เรื่องการตกลงกับศิลปินที่เคยเป็นประเด็น พร้อมนำข้อความแชทลงใน เฟซบุ๊ก ของตนเอง โดยโพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากแฟนๆ จนทำให้โพสต์นี้มีคนจำนวนมากมากดไลค์และแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากแฟนเพลงแล้ว หนึ่งในนั้นคืออาม ชุติมาโสดาภักดิ์ศิลปินอีสานชื่อดัง ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจนนี่ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า สู้ๆนะพี่ พร้อมอีโมจิชูสองนิ้ว จนมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก